เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวบล็อกสนามแป้ ออกวัดไร่แตงทองปี 34 แบบนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเขียนว่า วัดสนามแย้นะเพื่อนๆ เป็นตรงรุ่นตรงปี 17 นะครับ หลายๆพันบาท แต่จะแยกออกไปอีกมีปี 22 อีกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องไปลงลึก เพื่อนๆจำแค่ว่า ถ้าเขียนว่าวัดสนามแป้คือออกที่วัดไร่แตงทองปี 34 หลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับ เหรียญรุ่นนี้ถอดบล็อกพิมพ์มาจากปี 17 วัดสนามแย้ วันนี้แมนได้มาหลากหลายเหรียญ นี่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แบบนี้ถ้าเพื่อนๆมีสวยๆ ผิวเดิมๆนะครับ จมูกโด่งๆ แมนสตาร์ทให้ที่เหรียญละ 500 นะครับเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สนามแป้ยังไงนี่เลย ช่างเนี่ยเขาอาจจะแกะบล็อกผิดนะครับ อาจจะแกะบล็อกคล้ายปอปลาเกินไป เลยเป็นคำว่าสนามแป้ เพื่อนๆจดจำให้แม่นๆว่าถ้าสนามแป้ ออกที่วัดไร่แตงทอง ปี 34 นี่แบบนี้ถ้าเพื่อนๆพบเจอนะครับ สวยๆแบบนี้แมนสตาร์ทให้ที่เหรียญละ 500 นะครับเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคา เหรียญหลวงปู่หลิวออกวัดสนามแป้แบบนี้ สวยๆนะครับ แมนสตาร์ทให้ที่ เหรียญละ 500 ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆมีพระนะครับ @MAN642 แมนตอบเองทุกข้อความนะครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ